สวัสดีครับ เจอกันยามบ่ายครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านมาชม หน้างานฝั่งทีมงานจ่าพัฒครับ หรือว่าหจก.สิริพัฒนา พัฒนากร โอ้ เดี๋ยวพามาดูครับว่า หน้างาน ของทีมงานจ่าพัฒเหลือเยอะ แค่ไหนครับ อู้จมแล้วนะ อู้ เรียบร้อยครับ จมจมจม ดันขึ้นไหมเนาะนั่นนะ เอา หนึ่งสอง เอ้ย ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับโอ้โห เอายังไงจานน้องเอาไง เฮ้ยต้องตักดินออกครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆดูใกล้ๆไป โอ้โห ไม่ขึ้นครับ โอ้ดินเกียก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ นี่ถ้ามองมาจากฝั่งนู้นมันเหมือนเหลือ ไม่เยอะนะ มองมาจากฝั่งนู้นเหลือน้อยมากเลยอ่ะ แต่พอเข้ามาดูน่ะอู้ ไม่ใช่น้อยๆเด้อนี่ อุ้ยแต่มันเหลือบาง เฮ้ยเหลือบางๆเองนี่ เหลือบางมากเลยครับ ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็เหลือบางๆเอง เอาโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้เหลือบางๆเอง เหลือน้อยกว่าผมอยู่ เหลือน้อยอยู่ครับ ไม่เยอะตรงนี้ก็เหลือบางๆอันนี้ก็สต็อกไว้ โอ้ ไม่มีปัญหาแล้ว แบบนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ <coughs> เนี่ย โอ้เหลือบางๆเอง เหลือไม่เยอะหรอก เสร็จก่อนผมอยู่นี่ ของผมเหลือเยอะครับดินฝั่งนู้นเหลือหนาครับค่อนข้างจะหนา เนี่ยตรงนี้ก็เป็นตามหลุมตามอะไรก็แค่เกาๆบางๆเองโอ้ โน่นจานชูอยู่ฝั่งโน้นครับ <coughs> อันนี้ให้เร่งโยนดินเลยครับ ให้โยนดินทอยไปเลยครับสำหรับ ฝั่งทางโน้นครับเพราะว่า มันลงไปไม่ได้ครับ โอ้เหลือน้อยอยู่ของจ่าพัฒนะ ของผมฝั่งโน้นดินค่อนข้างจะหนาครับ ของผมก็ไปได้เยอะเหมือนกันนะถือว่า ค่อนข้างจะไปได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวพา ดูเส้นทางของจ่าพัฒหน่อย ดูแกขึ้นทางไว้อะ ขึ้นทางซอยทางไว้หลายหลายจุดเลยครับ <coughs> ตรงนี้ก็แทบไม่ต้องขุดเลยนี่เกาบางๆนี่ตรงเนี้ย เกาบางมากเลย มันก็จะมาเหลือหนาอยู่ตรงนี้เลยนี่ เอ้ยเหลือประมาณ 1,000 รถน่าจะหมดนะเนี่ย 1,000 รถนี่สูสีเลย ลุยได้ไหมตรงเนี้ย โอ้ จานนองลอกได้ฝีมือมากเลยครับเปี้ยเลยดูอะ ลอกได้ค่อนข้างจะเสมอครับ หรือว่าเป็นกับดินหรือเปล่า <laughs> ดินฝั่งนี้ไม่ค่อยมีขี้ตมมั้งเป็นดินทราย ฝั่งนู้นมันขี้ตมเยอะครับฝั่งของผมฝั่งทางนู้นอะ งานตอนนี้ก็ ถ้านับตั้งแต่100,000 คิวนะ ก็ ไปอยู่ประมาณ 60% แล้วครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าไปเยอะอยู่ครับไปเยอะอยู่ ผมก็จะหนาอยู่ช่วงนู้นนะ ช่วงนู้นหนาเลยแต่ช่วงฝั่งนู้นบางครับช่วงฝั่งนู้นไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ โอ้ จานชูทอยดินไปได้เยอะแล้วครับ โอ้ ฮะ เจ๊ ฮะ ตรเว รถดำจอต้มมัน ได้รึงใจเน่ไม่เข้าเดินตรงนี้ ก็เลย ต้องถอยโอ้ยคดมาใจ ไปพลีโมตะวยา โอ้ยเงียบเลยหนู ถอยโมยนู่ ปูพลอตรอยถอยมาตรงแต่ก็สเนพลีโมก็เอกมันยาคลายเลย พอพลีโมตรเจนมันมาเลยตร
ในสมอง
บาทมันได้สมองเลย อันนี้ทำมันอะไรต้นนี่เนาะ มันเต้นไงเนาะ
มาคิว
ฮะ
รอบเดือนละ
50,000
50,000
เดือนนั่นนี่ โอ้สาตรา
คือบอเยอะก็เมมดูบอ
บอ
โอ้ดูบอ
อาราโรการาราเธอใช่ไหม
การถ้าไม่โคโจเซ่คือชั่วโมง
ข้อรา
ไปย่อย
ไปย่อยนะ
สามเคย
ฮะ
สามเคย
บอ
จง
อ๋อ โอ้ มันลุยฮะนี่เราเสดงนี่เตอ
บัดจะเวียตัวยา
บอ
ก็ตัวที่ปลับ ได้เกเอง
โอ้ แก้ทางกันครับซอฟทางก่อน โอ้นี่มันยากไอ้ตรงนี้เลยเนาะ นี่นะ นี่โจรมานี่เนาะ บะทอยเนาะนี่ ต้องเวียง งานนี้ต้องมีการลงทุนครับ โอ้ อยู่ไหมอาจารย์นอง นี่นะได้140นะเร็ว จวด ดูหน้างานหน่อยครับ โอ้ ไปได้เยอะอยู่ ไปได้เยอะอยู่ครับแจ๋วเลยครับ <coughs> มืดมาแล้วครับฝั่งทางโน้น โอ้ดูดินผมอะ หนามากเลยครับดินฝั่งผมหนามาก หนาโคตรๆเลย โอ้ ลมร้อนลมร้อน ไม่มีลมเย็นเลย โอ้มันจะปูอยู่ไหมลูกพี่ แต่น้อง ดินมันคือเปียกแท้ อยู่ไหมนี่ ผมว่ามันลื่นนะเกาไอ้พวกนี้มาใส่ยังดีกว่าเลยเนี่ยข้างๆเนี่ย โอ้ลูกพี่มาแล้วครับจ่าพัด ขับรถไถเองเลยครับ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ เฮ้ย ทำไมฝั่งนี้เจอดินเหนียวอ่ะ โอ้ เจอดินเหนียวเฉยเลยดูอ่ะน้ำไม่ออกด้วย ไอ้ยะ ฝั่งผมนี่มีแต่ดินสมองเลยครับ เอาพี่มาแล้วครับอู้นู่นนู่นฝนตกหนักเลยนู่น อ่าน หนักเลยครับ เอาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม